ยังมา
Good morning morning ไปเลยอึดอัดอึดอัดต้องยกออก สัก2-3 วันไม่ได้ออกกำลังกายแล้วตอนเราต้องออกกำลังกายทุกวันไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 ได้ออก
ไปถึงไหนแล้ว
ไปไป วิ่งวิ่งรอบบ้าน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  warm ก่อน warm up ก่อนนะคะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งก่อน
ยกจากเฟซบุ๊กมาใน YouTube เปิดสร้างรายได้
มืดไหมวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปด้วยฟังข่าวไปด้วยวิ่งไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยฟังข่าวไปด้วย สุเทพกำลังเหลาใครเหลาเหลาทุกคนเลยนะคะ สุเทพกำลังเหลา กระด่างกระดำบ่กระด่างกระดำ กระด่างกระดำ มาช่องสุเทพนี้ได้ความรู้นะรู้หมดทุกอย่างนะ
นะครับไปเป็นแขกรับเชิญล่าท้าผีแจ็คแป๊บโฮนะครับนะ ครับไปโดดยกเย้งยกเย้ง
โอ้ยเก่งลายพรางเขาไปขายปลาหมึกย่างปลาหมึกตัวละ250เขารวยแล้ว
นะครับเพราะอะไร
ไปเขาทำมาหากินอย่างสุจริต
อายแม่ตัวเอง
นักมวยก็สุจริตนะ
เลยไม่กล้าแลกช่องกับเขา
เตะไปเลยเตะไปเลย
ความทุเรศมึงไม่อายเมียมึงเหรอไม่อายลูกมึงเหรอ
ตีกอปนบอกเลย จัดไปน้องจัดไป
ไปว่าเขา นะครับพูดอยู่นั่นแหละ
ลูกเขา
อย่าโอนอย่าโอน มึงเคยทำ
เมื่อก่อนไม่ดังแล้ว เหลาไปเลยฟังข่าวไปด้วย
เชื่อน้องคนนี้เนี่ย
ถ้าเราอยาก สุขภาพแข็งแรงเราต้องออกกำลังกายนะคะเพื่อน
บอกด้วยความหวังดี
อันนี้ถ้า beginning ยกขึ้นแค่นี้ ถ้าคนไหนเห็นไหมได้ยินเสียงกระดูก สำหรับคนสูงอายุต้องออกกำลังกายที่บ้านนะคะ Vivi ไม่ไปฟิตเนสนะ
เปิดสำนักไปด้วย
Vivi ไม่ไปฟิตเนส Vivi ไม่ไปฟิตเนส fit and firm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  Vivi ไม่ไปฟิตเนสไม่ไปฟิตเนสทำอยู่บ้าน เดี๋ยวก็ทำ วิ่งไปสวนแล้วก็วิ่งไปทำกับข้าวอีก
นะครับไม่เหมือนต้องแจ็คแป๊บโฮ
ตีกอล์ฟ กดตีกอล์ฟเจ้าเอวขอด
นะครับโทนี่หน้าหีนะครับที่มึงได้เงินเดือนเป็นแสนเดียว
ย่อเข่าลง
นะครับแม่ไม่กี่คนหรอกแม่มึงอ่ะ
เอวเอาเอวไปเอาเอวไปเลยเอาเอวไปเลย
อายแขกเนี่ย
นับ1 ถึง 10เราเปลี่ยนด้านขวานับ1 ถึง 10อีก อันนี้คือเอวคอร์ดนะคะ
นะครับก็จะแชร์นะครับ FC กัน ทำไมมึงไม่แชร์ FC มึงกับแจ็คแป๊บ
หมุนหมุน นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุนไปเลยนะคะหมุน แล้วก็ท่านี้ก็ ท่าโยคะอันนี้ก็ได้อันนี้ได้ก้นตอนนี้ Vivi มีก้นใหญ่แล้ว <laughs> ก้นใหญ่แล้วไม่อยากท่านี้ท่ายก ก้นนะคะทำเลย นับ1 ถึง 10เปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7
เหรอพี่น้ำเย็น
8 9 10
เป็นคนดินสวัสดีครับ
นะคะ ฟังสุเทพไปด้วย โอ้ย ใช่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 
นะครับนะฝั่ง FC ปตผมไม่ได้โจมตีหรอกสำ
วิ่งวิ่ง
นะครับ
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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 
เชื่อใคร
วิ่งจนเหงื่อเราออกนะคะ
คุณเขาก็ไป
เหงื่อแล้วก็ไปดื่มน้ำผึ้งมะนาว
องค์ปู่ปริจิตรผมก็มากราบไหว้องค์ปู่เชื่อใครเชื่อมัน
ใช่เราเชื่อใครความเชื่อและความศรัทธา พี่ไปกราบองค์ปู่ปาริจิตตะพี่ถูก3-4 ใบนู่น
นะครับ
ถามคุณดิดดูสิเพราะว่าคุณดิดมีลายคนเดียวมาขายเนี่ย
คุณตอบได้เลย
ยกขึ้น
ข้อมูลก็มีนะครับ
ยกขึ้นยก
วิเคราะห์คดีก็ไม่ให้ดู
แดนสักหน่อยก่อนนะ
แล้วบอกว่าตัวเองฉลาด ฉลาดเหรอ พี่กบทูสวัสดีครับ
ฟังข่าวไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยสู้สู้พวกเราสู้สู้
สติ๊กเกอร์ช่องผมมันเป็นอะไรวะเนี่ย ต่ออีก10 นาทีนะครับหาสติ๊กเกอร์ ต่ออีก10 นาทีหาสติ๊กเกอร์ต่อครับพี่สุเทพบัวรอดครับพี่เล็กมีสวัสดีครับ
ไปร้องเพลงก่อน ท่านี้แหละ ยืดพื้นแล้ว เดี๋ยวจะยืดพื้นว่าจะเปิดเพลงก่อน อันนี้สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน ถือน้ำ2 ขวดนะคะน้ำ2 ขวดเนี่ยกางออกมาอย่างนี้ถือน้ำ2 ขวด อันนี้เช็ดหัวเข่าย่อลงไปย่อลงไปถ้ามันดัง ถ้ามันปวดแล้วก็ยืดขึ้น ย่อ ทำประมาณ 10-20 ครั้งแล้วแต่เพื่อนนะคะ ขมวเก่งหน้าท้องนี้ได้หน้าท้องนะคะใครที่หน้าท้อง ใหญ่ๆต้องทำแล้ว ถ้านกบินก็ดีนะมีท่านกบิน มีว่าจะเปิดเพลงไม่มีหาเพลงไม่เจอ หาเพลงลุงพลป้าแตนไหมเอาน้ำตาย้อยปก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  ปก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 ขออ้ายได้บ่ เอามันช้านะนี่ เขย่าเขย่าไขมันเขย่าไขมันเขย่าไขมัน ฟังเพลงป้า ให้กำลังใจลุงป้าต่อไปนะคะ สู้ ความจริงเราก็ยิ้มได้ คนที่ความสู้กับความจริง งงใน กฎหมายบ้านเมืองเราเนาะ Only Thailand <laughs> จับแต่แพะหลายเด้อ อภัย ยังเฝ้ารอ ออกกำลังกายด้วยหัวใจ ช้ำอีกที ออกกำลังกายสู้ๆนะคะ3 ปีแล้ว ตา FC เป็นหมีแพนด้าแล้วเด้อป้าแตนเด้อ ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ สิ่งเดียวที่อยาก กลับหลัง อย่าทิ้งกันไปอีกเลยอย่าเที่ยวกัน เคย ไปวิ่งไปวิ่งเดี๋ยวจะพาไปสวนแอปเปิ้ลไปวิ่งไปวิ่ง วิ่ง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 ฟัง เพลงป้าแตนส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าสู้ๆ3 ปีตาหมีแพนด้า